จบ สี่สิบ วันในเยอรมนีด้วยความประทับใจ แล้วเจอกันใหม่อีกตลอดกาล ตลอดกาลก็คือกะจะมาอีก มาแล้วมาอีก มาแล้วมาอีก จนกว่าจะมาไม่ไหว สำหรับประเทศเยอรมนี จริงๆก็ประเทศอื่นก็ด้วยแหละ แต่เรามาเยอรมนีรอบนี้เป็นรอบที่สามแล้ว ซึ่งถือว่าประทับใจมากเป็นพิเศษเลย ขอย้อนความนิดนึงว่าเราเคยมาเยอรมนีครั้งแรกก็คือที่รัฐบาวาเรียนะครับ ทางตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งต้องถือว่าโชคดีมากๆ คือจริงๆแล้วตอนนั้นรู้สึกจะเป็นจีเขาเป็นคนตัดสินใจ ตอนแรกออกกะจะไปนิวซีแลนด์ ซึ่งจนถึงป่านนี้ออกก็ยังไม่ได้ไป เพราะว่ามันแพงกว่า ตอนนั้นมันแพงกว่า จนถึงตอนนี้ก็ยังแพงกว่าอยู่ ไม่น่าเชื่อนะ จนถึงป่านนี้ยังไม่ได้ไปนิวซีแลนด์เลย ก็มาอันนี้ก่อนก็มาที่รัฐบาวาเรีย เสร็จแล้วก็อยู่ประมาณ สิบหก วัน แล้วก็ข้ามไปออสเตรียนะครับ ดูได้ใน GoNoGuide ซีซั่นหนึ่งนะครับ ก็คือเรามาเริ่มที่แฟรงก์เฟิร์ต เสร็จแล้วก็ไล่มาเรื่อย จนถึงมิวนิก เสร็จแล้วก็ day trip ไปรอบๆ ไปนอยชวานสไตน์ ไปเข้ามาที่อินสบรุกในออสเตรียนิดนึง เสร็จแล้วก็กลับไป แล้วก็ไปการมิชปาเทนเคอร์เชน แล้วก็ไปข้างบนด้วย นูเรมเบิร์ก แบมเบิร์ก อะไรก็สารพัดไปพัสเซาทางตะวันออกสุดด้วยที่ใกล้ๆกับเช็ก อ่า เสร็จแล้วเราก็ลงมาออสเตรียผ่านเมืองซาวส์เบิร์ก เสร็จแล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆจนถึงเวียนนา เสร็จแล้วก็ข้ามไปสโลวาเกีย อ่า ที่บราติสลาวานิดนึงแล้วก็กลับมา แล้วก็มาจบที่บูดาเปสต์ฮังการี ถือว่าเป็นทริปเดินทางไกล แต่ว่าที่ประทับใจที่สุดในทุกที่ก็ยังคงเป็นเยอรมนี แล้วก็รัฐบาวาเรียใจจริงนะ รอบที่สามนี้จริงๆก็ plan จะไป แต่มันมาติดตรงที่ค่าที่พักทำไมมันแพง มันแพงกว่า <laughs> ตอนแรกเรานึกว่าช่วงโควิดนี้มันจะถูก อาจจะเป็นเพราะซัมเมอร์หน้าร้อนนั่นแหละ จริงๆมันแพงตั้งแต่สวิสแล้วอะที่เราอยู่มาเที่ยวปัจจุบันก็รู้สึกมันจะแพงขึ้นหรือยังไงไม่รู้อะ ถ้าจะให้อยู่เป็นเดือนคงไม่ไหว เพราะว่าก่อนจะเข้าเยอรมนีก็จ่ายกับสวิสไปตั้งเยอะแล้ว ก็เลยเอองั้นเดี๋ยวไว้รอบหน้าก็ได้ คือรอบนี้เป็นการเที่ยวแบบ เราเรียกว่า life journey ก็คือเที่ยวแบบใช้ชีวิต ฉะนั้นเราก็ไม่ได้ซีเรียสเหมือนครั้งก่อนที่ว่าจะต้องให้ได้เยอะๆ เราก็เออเอองั้นเดี๋ยวไว้รอบหน้ารอบสี่รอบห้ารอบหกรอบเจ็ดอะไรก็ว่ากันไป ยังไงเราก็ต้องมาจะมามากมาน้อยครับ แล้วก็ครั้งที่สองเราก็ไปเริ่มต้นที่ปรากที่ประเทศเช็กรีพับลิก ได้ยินคนแก่บางคนเรียกเช็กโกหรืออะไรเงี้ย อย่าพูดแบบนั้นกับคนเช็กนะ ไม่งั้นเขาโกรธนะ ต้องเป็นเช็กรีพับลิก เขาเรียกตัวเองว่าเช็กรีพับลิก แต่ Google เรียกว่าเช็กเกีย เหมือนที่อยู่ในหน้าจอนะครับ อย่าเรียกเช็กโกอะไรพวกนั้นนะ อันนั้นมันอดีตแล้ว เที่ยวในประเทศเช็กประมาณ สิบหก วัน แล้วก็มาเข้าตรงชายแดนที่ใกล้ๆเมืองเดรสเดน เสร็จแล้วก็ผ่านไปไลป์ซิก ไปฮันโนเวอร์ เบรเมน ฮัมบวร์ก แล้วก็มีย้อนกลับมาชเวลินด้วย เป็นเมืองที่ปราสาทอันดับสามของประเทศ แล้วก็ไปที่ฮอสท็อก ไปที่สตราซุน แล้วก็เกาะลือเกนเอออันนี้อันนี้ที่อยู่ทางขวาบนสุดของประเทศแล้วก็ลงมาที่เบอร์ลินแล้วก็ไปกับพอตสดัมเสร็จแล้วก็จบนะครับก็ครั้งที่สอง อยู่กับเยอรมนียี่สิบสามวันก็นานขึ้นอีกนิดนึงแล้วรอบนี้ก็อยู่กับเยอรมนีสี่สิบวัน เออเรามาจากสวิสใช่ไหมแล้วเราก็เข้ามาทางเนี่ยบาเซลเนี่ยอยู่เรามาทางตะวันตกเฉียงใต้ของเยอรมนี แล้วก็เราก็มาจบที่สุดท้ายที่ทางประมาณตะวันตกของเยอรมนี ก็เราอยู่ที่รัฐบาเดนเวิร์เทมแบกก็คือเนี่ยทางซ้ายล่างสุดเนี่ยน่าจะมีพื้นที่น่าจะเป็นอันดับสองของประเทศหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่พื้นที่เท่ากับประเทศเบลเยียมเลย รัฐบาเดนเวิร์เทมแบกเนี่ย ก็เราอยู่สี่สัปดาห์เพราะว่าเราอยู่ Airbnb สองที่ที่นี่ก็ที่ละสองสัปดาห์พอดีเป๊ะ ไม่ได้เล่ารายละเอียดอะไรมากนะคือที่นี่มีที่น่าเที่ยวเยอะเลยจริงๆแล้วเราถึงจะมาสี่สิบวันเนี่ยแต่เอาเข้าจริงนะ สี่สิบวันนี้พอๆกับซีซั่นสองแต่ว่าจำนวนการเที่ยวเนี่ยสู้ซีซั่นสองไม่ได้เลยอันนั้นคือยัง heavy อยู่ ไม่ได้ทำงานมาเที่ยวแบบที่ยอมสละวันไปสี่สิบวันที่ไม่มีรายได้อันนั้นก็เที่ยวกัน heavy เต็มที่เลยแต่นี่คือกะจะอยู่แบบในยุโรปเนี่ยเป็นปีประมาณปีนึงฉะนั้นก็เลยต้องทำงานไปด้วยคือส่วนใหญ่จะอยู่บ้านมากกว่าเที่ยวน้อย ที่บาเดนเวิร์เทมแบกที่มีสตุตการ์ดเป็นเมืองหลวงก็ยี่สิบแปดวันแล้วเราก็ขึ้นมาข้างบน ที่รัฐ ไรน์แลนด์พาลาติเนตหรือไฮแลนด์ฟาวส์ ก็ที่มีเมืองไมซ์เป็นเมืองหลวงตรงนี้จะอยู่แค่สิบสามวัน ก็รัฐนี้ก็สวยนะครับมันจะคนละอารมณ์กับบาเดนเวิร์เทมแบกเพราะว่าอันนั้นจะเป็นป่าป่าดำ Black Forest ใช่ไหมอันนี้เป็นลุ่มแม่น้ำไรน์ ซึ่งจริงๆข้างล่างก็มีแม่น้ำไรน์ <laughs> เพราะว่ามันยาวมากแม่น้ำไรน์เป็นแม่น้ำอันดับสองของยุโรปที่ที่ยาวเป็นอันดับสองเอ่อแต่นี้คือจะมีแถบที่เป็นหุบเขาที่เคยเล่าไปแล้วในคลิปรีวิวเนี่ยตรงเนี้ยตั้งแต่โคเบรนมาจนถึงเมืองบิงเง่นข้างล่างเนี่ยนะ เป็นหุบเขาลุ่มแม่น้ำไรน์อันเนี้ยสวยมากก็คือ มาที่นี่ก็ที่เที่ยวหลักก็อยู่ตรงนี้แหละ ก็เอาสิ่งที่ไม่ประทับใจก่อน <laughs> พูดถึงก่อนที่จะพูดสิ่งที่ประทับใจต่อ ก็เท่าที่นึกดูก็คือมีแค่ว่าเรื่องของรถไฟนั่นแหละการเดินทางนั่นแหละอาจจะเป็นเฉพาะช่วงที่เรามาช่วงอื่นอาจจะไม่เป็นช่วงสิบสี่วันแรกอะโอเคแต่ว่าพอหลังจากนั้นเนี่ย เลทกระจุย หมายถึงว่ารถไฟเนี่ยบางทีก็เลทหลายนาทีบางทีก็ไม่มามั่งหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือฝนตกก็ต้นไม้ล้มก็วิ่งต่อไม่ได้เราก็ต้องลงจากรถแล้วเขาก็เรียกแท็กซี่ให้ก็โอเคเลยเคยที่เคยเล่าไปที่พูดถึงคือตอนท่อนบนนะครับที่ใกล้ๆสตุตการ์ดแล้วพอขึ้นมาถึงรัฐนี้ ไรแลนด์พาลาติเนตนึกว่าจะมันคนละรัฐกันไงนึกว่าจะไม่เหมือนกันก็มี late มีอะไรอยู่บ่อยครั้งเหมือนกัน เอาเป็นว่า late เป็นประจำดีกว่า late เป็นประจำฉะนั้นภาพพจน์ของความเที่ยงตรงของรถไฟ <laughs> นี่ไม่รู้เหมือนกันว่าว่ามันเปลี่ยนไปแล้วหรือยังไง แต่ต้องบอกนิดนึงว่าช่วงที่มาเห็นข่าวว่ามีการ strike อะไรของพนักงานเนี่ยนะพนักงานรถไฟเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะเรื่องนี้หรือเปล่าจงใจทำให้ late หรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยเอาก็เป็นว่าแค่แค่เรื่องเดียวเองที่เราไม่ประทับใจ ส่วนเรื่องที่ประทับใจมีเยอะแยะเลย พอมาใช้ระบบขนส่งที่นี่แล้วนั่งนึกดูดีๆแล้วคนที่นี่เขาโชคดีมาก เพราะว่ามีระบบขนส่งที่ทันสมัยแล้วก็หรูหรามากเรียกว่าได้ใช้ของดีกันทุกวันถึงแม้ว่าคนส่วนใหญ่ที่นี่เขาจะนิยมขับรถคือคือเราบังเอิญอาจจะมาอยู่นอกเมืองอะนะโซนที่เป็นพวกหมู่บ้านจัดสรรเราก็เลยเห็นคนมีรถกันเยอะ ทั้งทั้งที่เมื่อก่อนซีซั่นหนึ่งซีซั่นสองเราก็ตะเวนไปทั่วไม่เคยอยู่นอกเมืองเลยฉะนั้นเราก็เห็นแต่อะไรที่มันเงียบๆ <laughs> แต่พอมาอยู่นอกเมืองอ๋อเขามาอยู่นอกเมืองกันนี่เองเอ่อเมืองเก่าๆที่เป็นที่เที่ยวที่เราไปเที่ยวเนี่ยเขาไม่ได้อยู่เขามาอยู่นอกเมืองแล้วก็เห็นส่วนใหญ่ก็มีรถกันทั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ยอ่าก็แต่ส่วนคนที่ไม่มีรถก็คือระบบขนส่งดีมาก รถไฟก็รู้สึกจะทันสมัยขึ้นอีกระดับหนึ่งกว่าตอนที่มาเหมือนมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆก็คือเขาโชคดีมากถ้าอยู่ประเทศเราก็คงไม่ได้นั่งของแบบนี้ แม้แต่รถไฟ บี ที เอส หรืออะไรในกรุงเทพเนี่ยเขาว่ามันก็ยังสู้เขาไม่ได้ ครับระบบขนส่งก็เรื่องนึงแต่ว่าเรื่องรอบนี้เราก็อยู่ Airbnb ครั้งหนึ่งค่อนข้างนานไม่ใช่ค่อนข้างนานอ่ะนานมาก ที่หนึ่งก็สองสัปดาห์ตลอดอะไรอย่างนี้ยกเว้นที่สุดท้ายที่อาจจะแหว่งเป็นเหลือสิบแค่สิบสามวัน ถือว่าเจอแต่คนใจดีอาจจะมีที่ที่สองที่เราอยู่ในเมืองซึ่งเราไม่ได้เจอเขาแต่เราก็มีขอความช่วยเหลือเออช่วยหาร้านปริ้นให้หน่อยตอนนี้เราต้องมีเรื่องต้องปริ้นเอกสารเขาก็หาให้แต่ที่ที่เราอยู่นอกเมืองเนี่ยอย่างที่ที่แรกตรงบุ๊กกิงเก้นกับที่สุดท้ายที่ตรงใกล้ๆไมซ์เนี่ยที่ชื่อว่านีเดอร์เมืองนีเดอร์โอมเนี่ยเขาก็ใจดี เขาก็ take care เราดีตลอดแต่ที่เราประทับใจสุดนะคงจะเป็นที่แรกนั่นแหละที่บุ๊กกิงเก้นเนี่ยอยู่แถวแถวเมืองไฟรบวกอิมบาสเกาเนี่ย host นี่เขาถึงขั้นเอาเค้กมาให้เราเลยนะแบบเขาอาจจะอบเค้กเสร็จแล้วก็ยังไง <laughs> มันเหลือไม่ใช่มันก็เขาก็เอาเค้กมาให้เราเอาผลไม้มาให้เราเสร็จแล้วก็เป็น host ที่เจอหน้ากันบ่อยเจอทีไรก็ทักทายแล้วก็ถามว่าเป็นไงบ้างอยู่สบายไหมหรืออะไรเงี้ย <laughs> ครับก็คือเราก็ได้เกิดแรงจูงใจขึ้นมาว่าเอ่อครั้งถัดๆไปที่เราได้มาเยือนอีกเนี่ยเราก็อยากจะเที่ยวแบบนี้หมายถึงว่าเที่ยวไปพักไปเที่ยวไปพักไปอะไรเงี้ยแต่วงเล็บถ้าเราไม่ต้องทำงานแล้วก็คงเที่ยวแบบเดิมก็ก็โอเคแต่ว่ามันจะทำได้ไม่นานเพราะว่ามันหนักมากคือเราเที่ยวกันทุกวันแล้วก็เปลี่ยนเมืองกันแทบจะทุกวันเหมือนกันหมายถึงเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนก็ คงจะเหมาะกับการมาสั้นๆแต่ถ้าเกิดว่ามายาวๆหลายๆเดือนอะไรเงี้ยก็แบบเนี้ยก็จะดีเราก็เกิดแรงบันดาลใจขึ้นมาว่าความฝันของเราที่จะได้เปลี่ยนสถานที่ไปเรื่อยๆที่อยู่ที่ที่สวยงามแล้วก็ได้เรียนรู้ว่าไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นที่ฮิตๆดังๆถึงจะมีความสวยได้ที่ความสวยมันก็หลบซ่อนอยู่ในทุกที่ ของประเทศเหล่านี้ที่เป็นประเทศที่เขาชอบอยู่กับธรรมชาติหรือ <laughs> อะไรประมาณนี้เที่ยวแบบนี้ก็ก็ดีครั้งถัดไปเราก็อยากจะอยู่แบบนี้หรือว่าอนาคตก็ไม่แน่จะมีอะไรที่ดีๆรอเราอยู่อีกมากมาย แล้วก็ถึงเราจะมาสามรอบแล้วก็ตามเนี่ยเชื่อไหมครับว่ายังไม่หมด ยังมีอีกเยอะมากสำหรับประเทศนี้ที่เราจะเที่ยวได้ระบบขนส่งเขาก็โอเคถึงแม้ว่ารอบนี้ที่จะบ่นเรื่องมันเลทบ่อยไปหน่อยก็ตามอ๋อแล้วมันนานด้วยบางครั้งอ่ะว่าแบบเอออย่างเช่นซูมอีกทีอย่างไมซ์ไป เนี่ย บูกเอลส์เนี่ย รอไปสี่ชั่วโมงคือไม่ได้วิ่งนานหรอกรอต่อรถไฟนานอย่างเงี้ยมันทำให้การเดินทางแต่ละครั้งจะค่อนข้างนานถ้าเป็นสมัยก่อนที่มูฟตลอดเนี่ยก็โอเคคือเมื่อก่อนเราก็ไม่ค่อยอยากเสียเวลาไปกลับใช่ไหมเราก็เปลี่ยนเมืองทุกวันแต่รอบนี้ทำไม่ได้เพราะว่ากระเป๋าใหญ่แล้วก็ทำงานด้วยก็เลยเหมือนโทษงาน <laughs> มันมันเหนื่อย <laughs> ก็เลยเลยทำไม่ได้ก็รอบหน้าก็คงจะหาที่เที่ยวอีกเรื่อยๆมีอีกเยอะมากอ่ะ บาวาเรียก็กะจะไปซ้ำอีกก็ไม่ได้ไปไอ้ข้างข้างบนของไรแลนด์พาลาติเนตเนี่ยนอร์ทไลน์เวสต์แฟเลียเนี่ยก็ไม่ได้ไปเพราะว่าเหลือแค่โค้งสุดท้ายก็ชั่งใจระหว่างที่นี่กับอีกที่หนึ่งที่สุดท้ายอยากจะไปที่ไหนก็ก็เลือกที่ที่อื่นเหลือรอบนี้ไว้มาควบกับเนเธอร์แลนด์หรืออะไรประมาณนี้ แล้วก็ตรงกลางประเทศก็ยังไม่ได้ไป ที่อะไรอะทูริงเงนยังไม่รู้เรียกอะไรนะ เออนั่นแหละตรงกลางๆเลยอ่ะยังไม่ได้ไปก็คือตะวันตกสุดกับกลางๆยังไม่ได้ไป ส่วนที่อื่นถึงจะไปแล้วก็ไม่ก็ไปแค่คร่าวๆอะไรอย่างเงี้ยก็คงมีเหตุให้กลับมาเที่ยวอีกบ่อยๆนะครับก็เลยใช้หัวข้อว่าไว้เจอกันอีกตลอดไปก็คือต่อให้มาแล้วก็ยังจะมาอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกได้ในเมืองที่เราประทับใจครับก็วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่รับฟังนะครับแล้วก็ติดตามย้อนหลังได้ใน GoNoGuide Go และ GoNoGuide Season หนึ่งถึงห้า ได้ใน playlist ของ YouTube นะครับ